ดับไฟหน่อย อ๋อเร่งเอาลมเหรอ ครับมื้อนี้ก็ได้เอารถแมคโครมาถ่ายใส่รถ12ล้อครับผม ถ่ายใส่รถ12ล้อเพราะว่าเอามาจากหน้างานใน ก็เลยเอามาถ่ายใส่เข้าบ้านเพิ่นครับผม ครับวิธีการเอาลงรถใหม่เนี่ยครับบ่ต้องค้ำก็ได้ครับผม คนขับ12ล้อเนี่ยครับผมขับรถเทรลเลอร์พร้อมครับ12ล้อพร้อม ขับขึ้นเองลงเองเบิดทุกอย่างครับผม เจ้าของรถเพิ่นสบายใจเลย ว่าแต่เจ้านี่รับ เอาไปส่งให้คือว่าจบครับผมบ่ต้องมาวุ่นวาย เดินถอยไปก่อนเดี๋ยวออกให้ ไป ที่ก็จะแคบๆนะครับผม หมุนได้อ่ะ หมุนเลยหมุนเลย ครับ โอเค ครับมาเบิ่งวิธีการขึ้นครับผมมาเนี่ย การขึ้นรถ หางป่า12ล้อครับผม รถเทรลเลอร์น้อย เนี่ยครับตั้งท่าตั้งที่ โอเคได้ที่ได้ท่าแล้วก็ กดแล้วครับผม เอาเคลียร์ยางออกมาครับผม เคลียร์ยางมาเพื่อสิกดครับผมสิได้กดท้าย บัดนี้กดแล้วครับผม มาเบิ่งวิธีการขึ้นกันแล้วครับ เอ๊ รถกสิยกล้อขึ้นจังซี่แหละครับผม รถหัวลากก็ยกล้อขึ้นจังซี่แหละครับผม จะได้กดท้ายครับผมกดท้าย โอเคลงแล้วครับผม